เป้าหมายสูงสุดในการทรงงานของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยคือ ความผาสุกของคนไทย พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระราชทานสัมภาษณ์แก่ผู้สื่อข่าวของ BBC มีใจความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะนิยามคำว่ากษัตริย์อย่างไรดี โดยไม่ให้มีปัญหา เพราะในฐานะของข้าพเจ้า แม้จะเรียกว่าเป็นกษัตริย์ แต่ภาระหน้าที่ของข้าพเจ้าอย่างที่คุณเห็น มันไม่ใช่หน้าที่ของกษัตริย์ มันเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไป และยากที่จะนิยามได้ ข้าพเจ้าเพียงทำสิ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์เท่านั้นเอง
I do things that I think is useful, and that's all. But I don't know what can be defined as king. That is a big trouble, because in my position is called, I am called a king. But my duties, if you have noticed, is not the duty of a king. It's something that is quite different or difficult to define. I do things I think that will be useful, and that is all.
And His Majesty was more than just a keen observer. Being useful meant helping fix the problems that he encountered.
ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์หรือคนผู้หนึ่งผู้ใด แต่สู้กับความอดอยากยากจน เพื่อให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเมื่อถึงเวลานั้น คนที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไปด้วย ทุกคนก็จะมีความสุข จากพระราชดำรัสตรงนี้ จะเห็นทัศนคติและแนวทางการทำงานของพระองค์ได้อย่างชัดเจนว่า พระองค์ไม่ได้มองผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์ หรือผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม ที่คิดร้ายต่อชาติ ศาสนา หรือคิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และล้มล้างการปกครองว่าเป็นศัตรู แต่ศัตรูที่ทรงต่อสู้คือความอดอยากยากจน ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ทรงมีพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อคนไทยทุกผู้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งกลุ่มคนที่คิดล้มล้างพระองค์ โดยพระองค์มีเป้าหมายสูงสุดของการทรงงานคือ เพื่อช่วยให้คนไทยทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระมหากษัตริย์ไทยในระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญนี้มิได้มีเป้าหมายชีวิตและการทำงานเพื่ออำนาจทางการเมือง และการบริหารราชการแผ่นดินเลย แต่เป้าหมายมีเพียงอย่างเดียว คือความผาสุกของราษฎร
Your Majesty, sir, these people love you. But what do you say to the protesters who've been on the streets who want reform?
I have no comment. No comment. We love them all the same. We love them all the same.
แต่ศัตรูของรัฐบาลคือความลำบากยากจนของประชาชน ดังนั้นเป้าหมายของรัฐบาลคือการสู้เพื่อให้ชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแนวความคิดแตกต่างกันอย่างไร ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเท่านั้น ถ้าประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ปัญหาอื่นๆ ซึ่งรวมถึงปัญหาทางการเมืองก็จะหมดไปเอง
ผมไม่เคยนึกถึงตัวเองเลย ไม่เคยจริงๆ แล้วผมทำงานทุกวัน หัวผมทำงานทุกวัน ฝันนี่ยังเป็นงานเลย ไม่เคยฝันเป็นอย่างอื่น